เจ๊แหววสั่งลุยจำหน่ายหินทรายราคาส่งทุกชนิดพร้อมจัดส่งขายทรายหินคัดเกรดพิเศษคุณภาพเกรดเอในราคาคุ้มค่าสวยสะอาดปริมาณเต็มคิวทุกสินค้าผ่านขบวนการคัดเกรดทรายหินที่ได้มาตรฐานหลายขั้นตอนพร้อมเน้นคุณภาพที่ดีที่สุดจริงๆแข็งแรงไร้สิ่งเจือปนตั้งแต่ขบวนการผลิตตลอดจนขบวนการขนส่งจนถึงมือลูกค้าเหมาะสำหรับใช้งานที่ต้องการคุณภาพสูงพิเศษงานเน้นความแข็งแกร่งของโครงสร้างเป็นพิเศษงานนี้งานที่ต้องการความสวยงามจัดจำหน่ายในราคาพิเศษจริงๆพร้อมบริการจัดส่งติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ๊แหววสั่งลุย